ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นักบินหนุ่มคนหนึ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ายามเย็นเหนือช่องแคบบาประเทศออสเตรเลีย ชื่อของเขาคือ Frederick Valentic จุดหมายปลายทางคือเกาะคิง แต่เพียงไม่กี่นาทีหลังจากนั้น เขาติดต่อไปยังศูนย์ควบคุมการบินเมลเบิร์น น้ำเสียงของเขาสงบ แต่แฝงด้วยความไม่แน่ใจ เมลเบิร์นนี่คือเดลต้าเซราจูเลียต มีการจราจรทางอากาศใดต่ำกว่า ห้าพัน ฟุตหรือไม่ คำตอบคือ ไม่มีการจราจรที่ทราบ เฟรเดริกเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดประโยคที่ชวนขนลุก ดูเหมือนจะมีอากาศยานขนาดใหญ่อยู่ต่ำกว่า ห้าพัน ฟุต มันเพิ่งบินผ่านผมไป นั่นคือจุดเริ่มต้นของปริศนาที่ไม่เคยถูกไขจนถึงวันนี้ คืนนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เฟรเดริกเห็นบางสิ่งที่ไม่ใช่ของโลกนี้หรือไม่ หรือทั้งหมดเป็นเพียงความผิดพลาดอันน่าเศร้า คืนนี้เราจะเปิดคดีใหม่ ของนักบินที่หายตัวไปหลังจากรายงานว่าเห็น UFO Frederick Valentic อายุเพียง ยี่สิบ ปี เขาเป็นนักบินหนุ่มที่เต็มไปด้วยความฝัน มีชั่วโมงบินมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง และหลงใหลในการบินอย่างแท้จริง ในเย็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เขาเช่าเครื่องบิน หนึ่งแปดสอง แอล จากสนามบินอูราบินเมลเบิร์น แผนการนั้นเรียบง่าย บินไปยังเกาะคิงระยะทางราว สองร้อย กิโลเมตร เขาบอกเพื่อนๆว่าจะไปรับผู้โดยสาร แต่การสอบสวนภายหลังพบว่าไม่มีผู้โดยสารใดๆ เขาบินเพียงลำพัง เวลา สิบเก้านาฬิกาหกนาที เฟรเดริกติดต่อศูนย์ควบคุมการบินเมลเบิร์นอีกครั้ง เมลเบิร์นนี่เดลต้าเซราจูเลียต มีการจราจรใดต่ำกว่า ห้าพัน ฟุตหรือไม่ เจ้าหน้าที่ตอบว่าไม่มีการจราจรที่ทราบ จากนั้นเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เริ่มเปลี่ยน ไป
Seems to be a large aircraft below five thousand.
ดูเหมือนจะ มีอากาศยานขนาดใหญ่อ ยู่ต่ำกว่าห้าพันฟุต
It's just passed over me.
มันเพิ่งบินผ่านผมไป เขาอธิบายวัตถุลึกลับนั้นว่า มีไฟส่องสว่างสี่ดวงเหมือนไฟลงจอ เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ตลอด หก นาทีถัดมา เฟรเดริกยังคงบรรยายสิ่งที่เขาเห็น วัตถุโลหะมันวาว มีแสงสีเขียว และกำลังโคจรอยู่เหนือเขา เขาบอกว่ามันเหมือนกำลังเล่นเกมกับเขา แล้วน้ำเสียงของเขาก็เปลี่ยน ไปอย่างสิ้นเชิง
It's not an aircraft.
มันไม่ใช่เครื่องบิน จากนั้นมีเสียงประหลาดดังขึ้น เสียงเหมือนโลหะขูดกัน ยาวนาน สิบเจ็ด วินาที แล้วทุกอย่างก็เงียบสนิท สัญญาณวิทยุขาดหาย ศูนย์ควบคุมพยายามเรียกเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ไม่มีการตอบกลับ ภายในไม่กี่ชั่วโมง ทีมค้นหาและกู้ภัยถูกส่งออกทันที กองทัพอากาศออสเตรเลีย หน่วยยามฝั่ง และนักบินอาสาสมัครจำนวนมาก ร่วมกันค้นหาพื้นที่กว่า หนึ่งพัน ตารางไมล์ กลางมหาสมุทรเปิด พวกเขาค้นหานานถึง สี่ วัน แต่ไม่พบอะไรเลย ไม่มีซากเครื่องบิน ไม่มีคราบน้ำมัน ไม่มีร่องรอยของ Frederick Valentic ราวกับว่าท้องฟ้าได้กลืนเขาหายไปทั้งคน เรื่องราวนี้กลายเป็นข่าวดังทั่วออสเตรเลีย หนังสือพาดหัวว่า ปริศนานักบิน UFO พยานเริ่มปรากฏตัว หลายคนอ้างว่าเห็นแสงสีเขียวประหลาดเคลื่อนที่บนท้องฟ้า ในคืนเดียวกัน ตรงกับเส้นทางการบินของเฟรเดริก บางคนถึงกับบอกว่าเห็นเครื่องบินขนาดเล็ก ถูกล้อมด้วยแสงสีเขียว ก่อนที่ทั้งสองจะหายไปในความมืดสำหรับผู้ที่เชื่อ นี่คือหลักฐานว่าเฟรเดริกถูก UFO พาตัวไป แต่เจ้าหน้าที่สอบสวนไม่เห็นด้วย กระทรวงคมนาคมสรุปว่า การหายไปน่าจะเกิดจากการสูญเสียการรับรู้ทิศทางของนักบิน การบินกลางคืนเหนือทะเลมืด สามารถสร้างภาพลวงตาทางสายตาได้ ผู้เชี่ยวชาญบางคนเชื่อว่าเฟรเดริกอาจกำลังบินกลับหัว โดยไม่รู้ตัว และไฟที่เขาเห็น อาจเป็นแสงสะท้อนของเครื่องบินตัวเองบนผิวน้ำ บางทฤษฎีเสนอว่า เขาอาจตั้งใจหายตัวไปเอง แต่ก็ไม่มีหลักฐานใดสนับสนุน ครอบครัวของเขาปฏิเสธทุกทฤษฎีเหล่านี้ พวกเขาเชื่อมั่นว่าเฟรเดริกเห็นบางสิ่งจริง ๆ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ห้า ปีหลังการหายตัวไป ชิ้นส่วนฝาครอบเครื่องยนต์ ที่เชื่อว่าเป็นของเซสนาหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ถูกซัดขึ้นฝั่งบนเกาะฟลินเดอร์ ภายในพื้นที่ค้นหา แต่สภาพการกัดกร่อนรุนแรงทำให้ไม่สามารถยืนยันได้แน่ชัด และนั่นคือหลักฐานชิ้นเดียว ที่เคยถูกพบ ไม่มีร่าง ไม่มีร่มชูชีพ ไม่มีซากอื่นใด สิ่งที่หลงเหลืออยู่ มีเพียงข้อความวิทยุครั้งสุดท้าย และเสียงโลหะปริศนา สิบเจ็ด วินาที การหายตัวไปของ Frederick Valentic ยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาการบิน ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของออสเตรเลีย เขาเป็นเหยื่อของความผิดพลาดของมนุษย์หรือไม่ อุบัติเหตุอันน่าเศร้า หรือเขาได้เห็นบางสิ่ง ที่เกินกว่าความเข้าใจของเรา บางสิ่งที่มาจากดวงดาว ความจริงอาจยังคงซ่อนอยู่ ลึกลงไปใต้ช่องแคบบาหรือบางที มันอาจไม่เคยตกถึงทะเลเลย เพราะถ้าท้องฟ้าเป็นผู้พาเขาไป เราอาจไม่มีวันพบเขาอีก นี่คือคดีที่ไร้ร่องรอย และในคืนนี้เราพยายามไขปริศนาของเรื่องราวที่ไม่มีใครเคยไขได้สำเร็จ